ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับกับอัปเดต หนึ่งจุดเก้าจุดศูนย์จุดสอง นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันออกมาเมื่อวันก่อน แต่ว่าผมติด Mass Effect Andromeda ก็เลยเพิ่งจะมาทำให้วันนี้หลังจากที่เล่นเกมจบแล้วนะครับ ขอโทษด้วยที่มาช้าก็แล้วกัน ในอัปเดตที่ผ่านมานะครับ หลายคนน่าจะเห็นแล้วว่าตัวละคร Orisa เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลักแล้วนะครับ ก็บอกตรงนี้เลยแล้วกันว่าเดี๋ยวจำคลิปให้ แต่ว่าจะไม่ใช่ในช่วงนี้ละกัน เพราะว่าผมขี้เกียจไปแย่งเล่นกับเขา คือถ้าเกิดว่ามีตัวละครใหม่มานะครับ แล้วเราเข้าไปเล่นในเอ่อ No Limit นะครับ เราก็จะได้เจอกับเกมที่ทุกคนเป็น Orisa หมดเลย หรืออย่างน้อยมี Orisa ห้าตัวในทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็วัดผลอะไรไม่ได้ ถ้าไปเล่นใน Quick Play นะครับ ที่เล่นได้แค่อย่างละตัว คนแรกที่เข้าไปก็น่าจะเลือก Orisa ผมก็ขี้เกียจแย่งเช่นกัน เพราะฉะนั้น รอผ่านไปสักพักเดี๋ยวทำให้นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ย นอกจากว่า Orisa จะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลักแล้วนะครับ ก็ยังมีส่วนอื่นๆที่มีการปรับแก้ครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็มาจากเอ่อ พี ที อาร์ ที่พูดไปในคลิปที่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าเราจะมาย้ำกันอีกทีนึงอย่างเป็นทางการนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับไอนาครับ มีการปรับจริงนะครับ แต่ว่าปรับแค่ Biotic Rifle ลด damage จาก แปดสิบ เหลือ หกสิบ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามที่ชอบเล่นตัวบางๆนะครับ เลือดน้อยๆ โดยเฉพาะ Tracer นะครับ ซึ่ง ก็คงต้องยอมรับแหละว่า Tracer เหลือคนเล่นน้อยมากจริงๆ ถ้าเทียบกับช่วงแรกนะครับ ก็จะสามารถรอดได้นะครับ คือถ้าว่าสามารถยิงได้นัดละ แปดสิบ เนี่ย ก็จะสามารถยิง Tracer ตายได้ใน สอง นัด ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลายิงนานขึ้น มีความเป็น support ที่มากขึ้นนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการ heal ยังคงแรงเหมือนเดิม ช่างน่าเสียใจสำหรับหลายคนนะครับ Biotic Grenade นั้นก็ยังคงแรงเหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากว่าตัวบางๆโดนเข้าไปก็ปางตายได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการลด damage นี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผล อันที่จริงผมคิดว่า damage มันยัง ไม่รู้สิ ผมคิดว่า damage มันยังสูงไปนิดนึง มั้งนะครับ คือผมคิดว่าประมาณ ห้าสิบ เนี่ยกำลังดี แต่ก็อาจจะเบาไป สำหรับหลายคนนะครับ คือผมคิดว่าถ้า Reinhardt ค้อนใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย ฟาดครั้งหนึ่ง damage เจ็ดสิบห้า แต่ว่ายิง Biotic Rifle ครั้งละ แปดสิบ มันก็แรงถูกไหม ปรับลงมาเหลือ หกสิบ จริงๆก็ถือว่าพอรับได้ แต่ว่าก็ยังใกล้เคียงกับตัวทำ damage ไปหน่อยนะครับ เอาละครับ ตัวละครต่อมาที่มีการปรับก็คือบาสเตียนนะ มีการปรับเฉพาะในเครื่องคอนโซลก็คือ Xbox One นะครับ แล้วก็ พี เอส โฟร์ เท่านั้นนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนน่าจะจำได้นะครับว่าบาสเตียนนั้นมีการปรับเยอะมากว่าจะเป็นการยิงตอนที่เป็นตัวธรรมดาแล้วแม่นขึ้นนะครับ หรือว่าการเป็นป้อมปืน หรือว่าการเป็นรถถังแล้วมี defense ที่มากขึ้นในช่วงนั้นนะครับ ซึ่ง defense ในช่วงที่มีการแปลงร่างอยู่เนี่ยจะสามารถป้องกันได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีการปรับลงมาเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเครื่องคอนโซลเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่เล่นในเครื่อง พี ซี หรือว่าในเรื่องในเครื่องคอมนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับตัวละครต่อมาครับ Junkrat ครับ มีการปรับตาม พี ที อาร์ เช่นกันนะสำหรับการโจมตีทั่วไปที่ยิงเป็นลูกระเบิดกลมๆของ Junkrat จะไม่โดน damage ตัวเองแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้ Junkrat นั้นสามารถสู้ในที่แคบได้ง่ายขึ้นตาม พี ที อาร์ นั่นแหละนะครับ ต่อมาครับ เอ่อสำหรับ Mercy นะครับ ถือว่ามีการปรับดีไหม ก็เวลาที่ทำการ buff damage ให้เพื่อนนะครับ damage ตรงนั้นเนี่ยจะถูกนับเป็นโปรไฟล์นะครับ ซึ่งก็น่าจะรวมเป็นของ Mercy มั้ง คิดว่าอย่างนั้นนะครับต่อมาครับตัวละครที่มีการปรับเยอะมากจริงๆนั่นก็คือซอมบรานะครับ ซึ่งก็ น่าดีใจสำหรับใครที่จะหัดเล่น Sombra ผมก็ด้วยนะครับเอ่อ skill แรกเลยการ hack นะครับ ถ้าเกิดว่า hack เอ่อแพ็คเลือดนะครับ ก็เพื่อนร่วมทีมจะเห็นด้วยนะครับว่า hack ตรงไหนเอาไว้บ้าง ซึ่งมีผลแน่นอนนะครับ นอกจากเพื่อนคือจริงๆอ่ะเพื่อนรู้อยู่แล้ว เพื่อนที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนจะรู้อยู่แล้วว่าตรงไหนในด่านมียาบ้างนะครับ แต่ว่าการที่ Sombra hack ยาแล้วเพื่อนเห็นว่าอันนั้นถูก hack เอาไว้เนี่ยทำให้ Sombra สามารถเก็บ ultimate ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ skill Stealth นะครับระยะของ Sound Effect ก็จะมีการลดลงนะครับ เหลือระยะการได้ยินแค่ สิบห้า เมตรที่อยู่ใกล้ Sombra เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ดีแล้วนะครับ ต่อมาครับเอ่อ Translocator นะครับมีการลด cooldown นะครับจาก หก วิเหลือ สี่ วิ ซึ่งนั่นน้อยมากๆนะครับ ถือว่าเป็น skill หนึ่งที่สามารถใช้ได้บ่อยขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อมาครับตัวละครวินสตันนะครับก็ตามที่บอกในคลิปของ พี ที อาร์ นะครับก็คือ cooldown จะนับทันทีหลังจากที่มีการใช้ barrier projector นะครับซึ่งก็ทำให้สามารถใช้ barrier ได้บ่อยขึ้น ผมคิดว่าทำให้วินสตันเป็นหนึ่งในตัวละครที่กลายเป็นตัวละครน่าเล่นไปเลยนะครับ ต่อมาครับซาเลียถูก nerf แบบไม่ทันรู้ตัวนะครับก็คือเอ่อเวลาใช้ barrier นะครับไม่ว่าจะเป็นให้ตัวเองหรือว่าให้เพื่อนก็ตามครับจะไม่ป้องกันการถูก knockback นะครับก็คือไม่ป้องกันการถูกผลักนั่นเองคำว่าถูกผลักนี้เนี่ยเท่าที่ผมพอจะคิดออกตอนนี้นะครับก็จะมีเอ่อฟารานะครับมี skill ผลักนะครับเอ่อลูซิโอก็เช่นกันมี skill ผลักนะครับน่าจะรวมไปถึง skill ผลักที่มาจากระเบิดกดของจังแรดด้วย แล้วก็การใช้ค้อนฟาดนะครับที่ฟาดแล้วกระเด็นของไลฮาร์ดด้วยนะครับ ต่อมาครับเซนยาตะนะครับก็มีการลด Orb of Destruction นะครับลด cooldown ของการยิงแบบคลิกขวานะครับ ลงมาจาก หนึ่ง วิเหลือ ศูนย์จุดหก วิก็คือจะสามารถกดได้บ่อยขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มี cooldown อยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงเอ่อ recovery นะครับ ก็จะสามารถกดได้รัวขึ้น แล้วก็ไม่มีการกระจายของกระสุนแปลว่ามันจะเข้าเป้าตรงเป๊ะทุกอันนะครับ ซึ่งจริงๆการโจมตีของเซนยาตะถือว่าค่อนข้างตรงอยู่แล้ว ก็อันนี้ก็จะกลายเป็นตรงเป๊ะเลยนั่นแหละนะครับ เอาล่ะ อันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับเอ่อเรื่องของการปรับสมดุลเกมที่เหลือเป็นเรื่องของการแก้บั๊กต่างๆ ซึ่งผมจะไม่พูดถึงก็แล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้มีผลกับตัว gameplay สักเท่าไหร่นะครับ จบนะครับ ครบแล้วสำหรับอัปเดต หนึ่งจุดเก้าจุดศูนย์จุดสอง นะครับ ส่วน Orisa ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวทำให้อีกทีหนึ่ง ก็รอกันหน่อยก็แล้วกัน ไม่อยากไปแย่งกับเขานะครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามครับที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ